ประจวบ FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิสเทโรประจวบนัดล่าสุดออกไปเยือนบุรีรัมย์พ่ายมา 1-3 สู้ไม่ได้หรอครับ ก็ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะครับด้วยสภาพสนามด้วยตัวผู้เล่นด้วยความแข็งแกร่ง ก็ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะครับมาดูครับประจวบ ผมว่ารายชื่อผู้เล่นไม่ต่างจากนี้ นะครับไม่ต่างจากนี้นะครับ ไม่ต่างจากนี้สักเท่าไหร่นะครับ อดิศักดิ์หานเทศนะไม่ นะครับเอกนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยน back four บ้างอาจจะมีการปรับเปลี่ยน back four บ้าง นะครับแต่ผู้เล่นแนวรุกด้านบนไม่น่าจะหลุดจากนี้นะครับไม่น่าจะหลุดจากนี้ นะฮะเล่นระบบ 4-2-3-1 เล่นในบ้าน ก็ถือว่าไว้ใจได้เล่นบ้านนะสุดก็เจอกับ BG ก็เสมอได้นะอย่างเล่นในบ้านโค้ชโจผมว่าโค้ชโจให้สัมภาษณ์แล้ว2เกมที่เหลือต้อง6แต้มดังนั้นเกมนี้ เต็ม max ครับ พบกับทีม เทโร นะครับ นี่ เล่นระบบ 4-4-2 4-4-2 จริงนะฮะผมว่าระบบวิธีการเล่นเขาใช้ได้ เพียงแต่ว่า squad ทีมก็เล็กนะครับ ได้ราฟาเอลซักเซสมา แทน มาร์คแลนดี้บาโบมาร์คแลนดี้ใช่ที่มีอาการบาดเจ็บใช่บาโบนะครับก็เลยได้ราฟาเอลไปตำแหน่งโควต้าต่างชาติครบนะฮะไอแซคฮันนี่เลสซี่อับโรราฟาเอลซักเซสแล้วก็เอเชียก็คือวูกินยองได้เจนพโปขี ก็ชุดหลักๆก็คงจะเป็นชุดนี้แหละครับนะครับเล่นระบบ 4-4-2 ผมก็ถือว่าใช้ได้แต่ มันยัง ติดขัดอยู่บ้างนะฮะไม่ว่าจะว่าการจบสกอร์ จังหวะเกมรับที่มัน แม่มันยังก้าวข้ามผ่าน จุดสำคัญไปไม่ได้อะผมบอกเลยว่าการไปเยือนประจวบแบบนี้ผม ว่ายากพอสมควรนะ ผมให้ประจวบชนะผมให้ประจวบชนะแล้วกันแล้วเกมนี้นะครับประจวบชนะ ได้3แต้มนะครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อยไม่ต้องเบ่งนานไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม LINE @add89